สวัสดีครับมาพบกับผม บี บอย Channel แล้วนี่คือรายการ BBfast นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องแรกกันดีกว่าครับผม Hashtag โฟร์ King นะทุกคนเมื่อประมาณวันพฤหัสใช่ไหม โฟร์ King ได้เข้าฉายวันแรกนะครับผมนะเรื่องราวของ โฟร์ King เนี่ยเป็นเรื่องราวของการตีแผ่สังคมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรกึ่งความเป็นจริงนะครับเป็นเรื่องราวของอาชีวะยุค เก้าสิบ นะทุกคนซึ่งการใช้ชีวิตเราก็จะได้เห็นแน่ๆนะครับเกี่ยวกับการสอนการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูกันเอาเอง แฮชแท็ก Daredevil นะครับผมนะเควินไฟกีนะครับได้ออกมายืนยันแล้วนะครับผมนะว่า Daredevil เนี่ยจะเอ่อรับบทโดยนักแสดงคนเดิมแน่ๆนะครับผมนะแล้วก็จะได้มาโผล่ในจักรวาล marvel แน่ๆแต่แต่จะมาโผล่เรื่องไหนเนี่ยค่อยว่าอีกทีนึงแต่ทุกคนจะได้เห็นทนายความตาบอดแน่ๆครับผมนะแฮชแท็กโซนิกภาคสองนะครับผมนะซึ่งโซนิกภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวส่วนตัวผมนะผมชอบนะครับผมอ่าโซนิกภาคนี้นะครับผมยังไม่รู้นะครับว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่จะมีตัวละครเพื่อนของเจ้าโซนิกอะมาเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มหัวข้อกันเลยครับผมมังกีเมียชายหาดแห่งเดียวบนโลกนะครับที่คุณจะได้อยู่ใกล้ชิดโลมาทุกวันครับผมโดยที่โลมาเนี่ยจะมาตามชายหาดนะทุกคนที่ชายหาดมังกีเมียครับบริเวณชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตกนะครับผมนะคือสถานที่แห่งเดียวบนโลกนะครับที่โลมาเนี่ยจะมาที่ริมชายหาดจะเป็นธรรมชาตินะครับเราก็จะได้เห็นปลาโลมาแบบใกล้ชิดนะครับผมนะที่มาของโลมาบนชายหาดแห่งนี้นะครับเริ่มต้นมาเมื่อต้นทศวรรษนะครับหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับเมื่อชาวประมงท้องถิ่นนะครับเริ่มโยนอ่าเหมือนกับว่าโยนปลาโยนอะไรให้ปลากินอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหมแค่เพียงไม่นานนะครับก็มีข่าวลือเรื่องโลมาปากขวดนะครับซึ่งเป็นมิตรกับผู้คนน่ะนะครับมันเป็นข่าวที่เขาเรียกว่าอะไรอะข่าวของโลมาปากขวดนะครับที่ได้แพร่กระจายออกไปสู่เขาเรียกว่าอะไรอะหูของผู้คนนะครับยิ่งข่าวแพร่กระจายนะครับที่นี่นะครับก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนนะครับจะได้อยู่ใกล้ชิดกับปลาโลมาครับผม <laughs> มีใครอยากจะไปเที่ยวไหมหมดโควิด <laughs> ว่าไม่ได้หมดแน่นอนโอเคก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับรายการ BBfast นะครับสามารถชมนะครับได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับผมนะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย